มะขามหวานถือเป็นผลไม้เลื่องชื่อของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซึ่งปีนี้ผลผลิตก็มากกว่าทุกปี เดี๋ยววันนี้ในช่วงทรัพย์ในดินนะครับผู้สื่อข่าวก็จะพาไปชมแล้วก็ชิมไร่มะขามหวานในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์กันครับ
เมื่อเอ่ยถึงมะขามหวานแน่นอนครับหลายคนต้องนึกถึงจังหวัดเพชรบูรณ์เมืองแห่งมะขามหวาน ซึ่งที่นี่เขาทำไร่มะขามกันในหลายพื้นที่ ด้วยสภาพอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปีและความอุดมสมบูรณ์ของผืนดิน จึงเป็นแหล่งนิยมเพาะปลูกมะขามพันธุ์ดี อย่างไร่บุญคงที่เรามาชมกันในวันนี้เขาทำสวนมะขามมายาวนานเกือบชั่วอายุคนแล้วครับ คุณป้าสังเวียนเป็นรุ่นที่2ปัจจุบันปลูกมะขามเกือบ100 ไร่ส่งขายทั่วประเทศ
ทำนาทำแตงกันมาก่อน
อ๋อ มะขามนี่เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็เริ่มมาไล่ประจักษ์เนี่ยเป็นนา วันนี้มะขามมาตกหล่นอยู่ที่ถนน มันก็ขึ้นแล้วมันก็มีฝัก มันก็หวานก็เลยมาตั้งชื่อมะขามหวานไร่น้ำผึ้ง พันโค้งแต่เราไม่เอาแล้วตอนนี้มันเล็กไป ตรงนี้เป็นถิ่นกำเนิดของพันน้ำผึ้ง
มะขามที่ปลูกในไร่บุญคงมีอยู่หลายพันธุ์แต่เป็นที่นิยมอย่างพันธุ์สีชมพูและสีทองจะมีมากที่สุดเนื่องจากมีรสชาติหวานถูกปากคนทั่วไปและขายได้ราคาดี รองลงมาเป็นพันธุ์ขันตีที่มีรสเปรี้ยวจะถูกนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆอาทิมะขามคลุก มะขามแช่อิ่มและมะขามหยี ที่นี่เขายังมีห้องเย็นเก็บผลผลิตไว้แปรรูปจำหน่ายส่งขายได้ตลอดปีครับ
ก็เมื่อก่อนก็ว่าทำไงดีมะขามหวานมันราคาตก สืบทอดมาเรื่อยก็ทำไงเราปลูกไว้แล้วเลยก็มาคิดป้าก็คิดเอง ว่าทำห้องเย็นมีพ่อค้ามาซื้อตลอดปี แล้วเราไม่มีของเราก็ทำห้องเย็นไว้ เก็บไว้ มันก็สามารถเพิ่มมูลค่าเราได้ จากออกมาเนี่ยโลเขาให้เท่าไหร่เราก็ต้องขาย30 50ขายได้ แต่เรามีห้องเย็นเราไม่ต้องขายเลย เก็บไว้ได้ตลอดปี
มะขามที่ถูกบำรุงต้นอย่างดีจะติดดอกราวเดือนพฤษภาคมและให้ผลดกเก็บขายได้ในช่วงเดือนมกราคมซึ่งเขามีเทศกาลมะขามหวานประจำปีให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชิมกันด้วยครับ มะขามหวานที่จังหวัดเพชรบูรณ์ในปีนี้ครับให้ผลผลิตดกกว่าทุกปีเนื่องจากฝนฟ้าที่ตกต้องตามฤดูกาลเท่ากับว่าใครที่มาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์โดยเฉพาะในช่วงเดือนมกราคมก็จะได้ทานมะขามหวานที่มีคุณภาพและเลือกซื้อกลับไปเป็นของฝากได้อย่างจุใจครับ